สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีจาก indiewire ดอท คอม นะครับ โพสต์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบอกว่าเจมส์ คาเมรอนหนังที่ใช้เงินลงทุนถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐก็คืออวตารภาค สอง และอวตารภาค สาม นั้น มีกำหนดจะเริ่มกลับมาถ่ายทำอีกครั้งเร็วๆนี้ และก็คงจะเร็วกว่าหนังฮอลลีวูดทั้งหมดทั้งปวงเนื่องจากว่าหนังของเขานั้นถ่ายทำที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ไม่ใช่ถ่ายทำที่อเมริกาหรือที่อื่นๆ ตอนนี้หนังทุกเรื่องในฮอลลีวูดถูกหยุดตรึงเอาไว้ก่อน พักการถ่ายทำไปก่อนเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่ลุกลามไปทั่วโลก แต่ที่นิวซีแลนด์นั้นมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตต่ำมาก คือผู้ติดเชื้อมีเพียง หนึ่งพันห้าร้อย และผู้เสียชีวิตมีเพียง ยี่สิบ คนเท่านั้น และเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันแรกของการประกาศว่าไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเลยนะครับ สำหรับประเทศไทยเพิ่งจะประกาศวันที่ สิบสาม อย่างเป็นทางการนี้เองว่าเราไม่มีผู้ติดเชื้อเลย แต่ของเรานั้นก็มีผู้เสียชีวิตมากถึง ห้าสิบ กว่า และก็มีผู้ติดเชื้อ สามพัน กว่ามากกว่านิวซีแลนด์ถึง สองถึงสาม เท่าเลยนะครับ ก็ บ้านเราก็ เริ่มที่จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถึงล็อกที่สองแล้ว แต่สำหรับที่นิวซีแลนด์นั้นน่าจะปลอดภัยกว่าบ้านเราก็เลยไฟเขียวให้มีการทำการถ่ายทำภาพยนตร์ต่อได้ และภาพยนตร์เรื่องอวตารภาคสองและภาคสามก็กำลังจะดำเนินการถ่ายทำต่อในเร็วๆวันนี้ โดยที่มีกำหนดวันฉายดังต่อไปนี้นะครับ อวตารภาคสองจะฉายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อวตารภาคสามวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม อวตารภาคสี่ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า และอวตารภาคห้า ปีหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ทาง เจมส์ คาเมรอนให้ไว้กับ indiewire ดอท คอม ครับ
ดูข้อมูลของอวตารภาค สอง นะครับ จะฉายที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นหนังสไตล์แอคชั่น แอดเวนเจอร์ แฟนตาซี ไซไฟ และทริลเลอร์ครับ พล็อตในขณะนี้ยังไม่บอกแล้วก็ Production Status ก็คือกำลังถ่ายทำอยู่ ดารามีดังต่อไปนี้นะครับ มีโซอี้ซาโดนาคนเดิมครับ นางเอก Guardians of the Galaxy อวตารและ Star Trek ไม่ได้เล่นเป็นชาวโลกมนุษย์เลยสักคนหนึ่ง ก็เรื่องที่ดังที่สุดของเธอทั้งสามคนเป็นมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดเลยนะครับ ก็ยังคงเป็นนางเอกอยู่ละมั้ง วินดีเซลเพิ่มขึ้นมานะครับ เคทวินสเลต วินดีเซลจาก Fast and Furious เพิ่มขึ้นมา เคทวินสเลตจากนางเอกจากไททานิคคู่บุญของเจมส์คาเมรอนมาก่อนก็เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีคนอื่นๆซิกอร์นีย์วีเวอร์ตายไปแล้วก็ยังกลับมานะครับ เห็นว่าจะเป็นบทคนละบท แล้วก็มีดาราเด็กๆอีกมากมาย แซมเวิร์ธติงตันยังอยู่นะครับ เจียวานี่ริบิชียังอยู่ มีเด็กๆเต็มไปหมดเลยครับตามนี้
ครับจะว่าไปแล้วมันก็แปลกดีนะครับที่เจมส์คาเมรอนเจ้าของเรื่องอวตารภาคสองนี้ซึ่งเป็นผู้กำกับที่ได้รับการแซวมากที่สุดในโลกของวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดว่าเป็นผู้กำกับที่สามารถรักษาความล่าช้าและงบประมาณบานปลายที่สุดในประวัติศาสตร์งบประมาณบานปลายตั้งแต่ไททานิกนะครับล่าสุดอวตารภาคสองเนี่ยได้รับการประกาศทันทีหลังจากความสำเร็จของอวตารภาคแรกไม่นานว่าจะมีภาคสองแต่หลังจากนั้นก็ทิ้งช่วงนานถึงสิบสองปีกลายเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่ดีเลย์ที่สุดในประวัติศาสตร์มีการเลื่อนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตอนนี้เลื่อนไปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วและในที่สุดก็ เรื่องที่แปลกก็คือ หนังที่ดีเลย์ที่สุดมากขนาดนี้ในประวัติศาสตร์กำลังจะกลายเป็นหนังที่ได้รับการถ่ายทำต่อ ก่อนใครในฮอลลีวูดนะครับ เรื่องนี้เจมส์คาเมรอนบอกว่าเคทวินสเลตมาแสดงรับบทในน้ำใต้น้ำเองและเธอจะแสดงฉาก stunt ด้วยตัวเองด้วยนะครับเคทวินสเลตเคยเป็นฉากเคยนำแสดงเป็นคนที่รอดชีวิตจากเรือไททานิกที่จมลงมาแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ปีนี้เธอจะไม่ได้ลอยอยู่บนน้ำและเธอจะอยู่ใต้น้ำเขาว่าอย่างนั้นชื่อเรื่องอาจจะมีแพรมๆออกมาว่าอาจจะเป็น The Way of the Water จริงไม่จริงประการใดก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังก็สามารถที่จะ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ข้างล่างว่าอยากจะให้คุยเรื่องอะไรหรือไม่ก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันได้ที่ U O โอเคนิติเทพนะครับ facebook dot com slash OKnitithep facebook dot com slash Nitithep OK และ youtube dot com slash OKnitithep คลิปนี้วันนี้พี่โอ๋ นิติเทพหรือพี่รามพระเอกจากเกม ARAYA ก็คงจะต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ชอบใจก็ติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่มีเก้าอี้ล้อหมุนนะครับมีแต่ขอให้ไลค์วิวแชร์เท่านั้นก็พอแล้วอยากจะถามคอมเมนต์ว่าความ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คิดว่าอวตารภาคสองนี้จะเอาชนะ Avenger ภาคสี่ หรือ Avenger Endgame ได้หรือไม่อยากรู้ความเห็นนะครับเรายังเหลือเวลาอีกปีกว่าๆปีครึ่งที่จะลุ้นกันถ้ามันไม่ delay ไปกว่านี้อีกนะครับคิดว่าเจมส์คาเมรอนคงจะเอาแค่นี้แหละสิบสองปีกำลังเลขสวยถ้ายืดไปกว่านี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงและคงจะคนจะเบื่อเต็มที่แล้วจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ